สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับวันนี้จะมาเรียนการหารกันนะครับการหารวันนี้จะเป็นการหารลงตัวนะ อ่ะการหารนะครับของเราก็คือถ้าตัวตั้ง สี่หลักนะครับตัวหารหนึ่งหลักสามารถหาผลหารได้โดยหารจากซ้ายไปขวาทีละหลักซึ่งผลหารแต่ละหลักหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร อ่ะ การตรวจสอบคำตอบนะครับก็คือเอาตัวหารคูณคำตอบของเราแล้วก็บวกกับเศษจะเท่ากับตัวตั้ง อ่ะแต่ว่าเศษวันนี้ของเราจะเป็นศูนย์นะครับ อ่ะจำไว้ว่าเศษวันนี้เป็นศูนย์เพราะว่าเป็นการหารลงตัวเศษจะเท่ากับศูนย์ มาตัวอย่างแรก เก้าหมื่น ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หารเจ็ดจะใช้วิธีการหารยาว อ่า ดูนะครับการหารยาววิธีทำ เอา เก้าหมื่น ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตั้งไว้แล้วก็หารด้วย เจ็ด อ่าแบบนี้ ต่อไปเก้าหารเจ็ดนะครับก็คือหนึ่ง อ่าใส่ผลลัพธ์เจ็ดลงไปข้างล่างลบกันเก้าลบเจ็ดเหลือสอง ชักห้าลงมา ต่อไปเจ็ดหารอะไรได้ยี่สิบห้านะครับสามนะครับยี่สิบเอ็ดใกล้เคียงที่สุดแล้วอ่ายี่สิบห้าลบยี่สิบเอ็ดเหลือสี่ ต่อไปชักห้าลงมา เก้า หก เอ้ยไม่ใช่เจ็ด หก สี่สิบสองนะครับ ลบกันเหลือสามชักเจ็ดลงมา ต่อไปเจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบเจ็ดลบสามสิบห้าเหลือสอง ชักแปดลงมา เจ็ด สี่ เอาใหม่นะครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่า ปึ๊บลบกันเห็นไหมเศษศูนย์แสดงว่าเป็นการหารลงตัวนะครับต่อไปการตรวจสอบคำตอบ อ่ะตรวจคำตอบ เอา ตัวหาร อ่ะทวนให้อีกรอบนะตัวหารคูณกับคำตอบของเราอะไรครูจะเขียนว่าผลหารนะครับ อ่ะตัวหารคูณผลหาร บวกเศษ อ่ะแต่เศษในที่นี้ของเราเป็นศูนย์นะอ่ะดูตัวหารตัวแรกก็คือเจ็ดตัวหาร ผลหาร หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ ผลหารจะอยู่ข้างบนเนาะในการหารยาวอ่ะบวกศูนย์ คูณกันแล้ว คิดในกระดาษทดนะครับ จะได้เท่ากับ ตัวตั้งอ่า ก็คือ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แบบนี้ อันนี้คือการตรวจสอบคำตอบนะครับอ่าต่อไปไปดูการหารสั้น การหารสั้น การหารสั้นนะครับ วิธีทำจะแตกต่างกับหารยาวเล็กน้อยนะครับ ดูอย่างนี้ วิธีทำ หารสั้นนะครับ นี่เขียนอย่างนี้ เก้าหมื่นห้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หารด้วย เจ็ดอ่าเห็นไหม แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ หารยาวจะขึ้นไว้ข้างบน หารสั้นจะลงมาข้างล่างแบบนี้ อ่ะ ต่อมา เจ็ดหนึ่งเจ็ด อ่าแล้วก็เจ็ดลบเก้าจะเหลือเศษสองนะครับ เขียนไว้อย่างนี้เล็กๆเจ็ดอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบห้าที่สุด อ่าก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบห้า จะเหลือเศษสี่แล้วก็เขียนสี่ไว้ แล้วก็เจ็ดหก สี่สิบสอง สี่สิบสองลบสี่สิบห้าเหลือ เศษสองเอ้ยไม่ใช่ เศษสามนะครับอ่าต่อมา เจ็ดห้า สามสิบห้า เหลือสองงี้แล้วก็เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะก็ได้ผลลัพธ์ปึ๊บ ตรวจคำตอบ อ่ะต่อไปตรวจคำตอบนะครับ เขียนไว้กันลืม ตัวหาร คูณผลหาร แล้วก็บวกกับเศษ อ่ะแต่อันนี้ของเราไม่มีเศษนะ ตัวหารเราเจ็ด คูณผลหาร ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวกศูนย์ ก็จะได้เท่ากับ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด อย่างนี้นะครับ อ่า การบ้านวันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบห้า อ่า สำหรับการหารแบบลงตัววันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ